เหม็นมาก เหมือน feel แบบผัดกะเพราในบ้านแล้วก็แบบกิน
ผัดกะเพรากินแบบนี้กูไม่กินนะผัดกะเพรากินแบบนี้กูไม่กินนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เด็กๆสี่ตัวนะคะ จะได้อาบน้ำเป็นครั้งแรก ตื่นเต้นมาก แล้วก็วันนี้เราขออนุญาตทางร้านนะคะ ว่าเราขออัดวิดีโอ แล้วก็ลงมืออาบน้ำให้เด็กๆเองนะคะ จะเป็นยังไงความวุ่นวายจะรอดไหมไปดูกันค่ะไหนดูซิว่า Ripple อยู่ไหนใช่ Ripple หรือเปล่า Ripple อยู่นี่เองนี่ Ripple นะคะ เหม็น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 มากไปเลยกลับเข้าไปนอนเลยเหม็นมาก แล้วคนนี้ใคร คนนี้ใคร อยากออกไอ้กอกเหรอโซราแล้วก็ Beatrice นะคะ เหม็นเหม็นมากหาอยากออกมาอึดอัดมากเราต้องรีบไปที่ร้านแล้วแหละ ยังไม่ได้เวลาออกมาวิ่งเล่นไป <laughs> และนี่ก็คือหนุ่มน้อยคริปโตนะคะ หนุ่มคนเดียวเลยของบ้าน Forex นะคะไปอาบน้ำกันลูกเข้าไปนอนพักก่อนเดี๋ยวสิบนาทีเดี๋ยวเรียก โอเค โอเค คุยกันละรู้เรื่อง มีคนขับรถนะคะ วันนี้จ้างมาพิเศษ
แพงไหม
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบอะไร
ดอลลาร์
โอเคพอ
<laughs> เหม็นมาก
หมาหอมแล้วไปอาบนะฮะถามหน่อย
กี่เดือนแล้วเนี่ยเวฟมันกี่เดือนละ
สี่แล้วเนี่ย
จะสี่แล้วเหรอ
เออจะสี่เดือนแล้วใช่กำลังจะสี่
ใช่เปล่า
หมาเด็กไง
เดือน
สี่เดือนยังไม่เคยอาบน้ำสักครั้งเนี่ยนะ
ใช่ คือประมาณสามเดือนสามเดือนครึ่ง คนที่ขับรถอ่ะเขาบอกว่าไม่ให้อาบ ก็เลยแบบรอเวลาไปยังฉีดวัคซีนอีกรอบหนึ่งโซล่าเอ้ยโซล่าอยู่นี่ เอ้ยโซล่าอยู่นี่
เออโซไลท์อยู่นี่
มึน
พูดกับเขาหน่อยเขาจะเครียด
Ripple Ripple
ที่เล่นคือน้องอ้อย
นี่ชอบเปลี่ยนชื่อหมาตั้งแต่หมาเกิดทุกตัว
ก็ชื่ออ้อยโซดาคืออ้อย
ชอบแบบชอบ ชอบตั้งชื่อหมาให้แบบประหลาดประหลาด
ก็อะไรทำไมโซดาก็ชื่ออ้อย
แบบ ละไม่หลายๆชื่อแบบที่ผ่านมาในชีวิตอะที่เคยแบบเห็นหมาอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกเว้ย
ตั้ง Beatrice ว่าอะไรนะ
เรียกเรียกหมาชื่อลิต
ชื่อลิ
เอ
า
ตา
อ
ลิตาลูกลิตา
ดู
ลิตาคือชื่อวุยวุย
เพราะดูหนังเรื่องมีตัวละครชื่อลิต้านางก็เอามาตั้งว่าลิต้า มีหลายอีกหลายชื่อมากเดี๋ยวนึกออกแล้วเอามาพูดให้ฟัง
กลิ่นแม่งแรงมาก
กลิ่นหัวเบ๊บไปแหละไม่ยอมสระผมมาหลายวันขอเปิดกระจกนิดนึงแล้วมาหายใจ ไม่ เหมือน feel แบบผัดกะเพราในบ้านแล้วก็แบบกิน
ผัดกะเพรากินแบบนี้กูไม่กินนะผัดกะเพรากินแบบนี้กูไม่กินนะ
ถึงแล้วค่ะมาขอผู้ช่วยหน่อยค่ะช่วยช่วยยกหมาลงเพราะตัวน้องๆหนักมาก ดีใจว่าจะได้อาบน้ำ Beatrice ลูกรัก และนี่ก็คือลูกๆของ Forex กับ Order นะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนจำได้ไหม เพราะว่าโตกันมากแล้วที่อัดให้ทุกคนดูก็ประมาณ สอง เดือนที่แล้วเกือบ สอง เดือนละ เลือกเสื้อผ้าไว้สำหรับตอนที่เด็กๆอาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ให้เขาเบฟเขาจะเลือก accessory พวกปลอกคอพวกเสื้ออะไรเล็กน้อยไว้ให้เด็กๆใส่หลังจากที่อาบน้ำเสร็จ
ที่เราบอกคือจะใช้ตังค์ใช่ไหมที่เราบอกคือจะใช้ตังค์ใช่ไหม
ที่เราบอกคือใช้ตังค์ใช่ไหม
ใช่
ที่เราบอกผมเพียงแค่
Big sponsor ของเรา
มีสปอน
Big sponsor
ลูกหมามีสี่ตัวเราเอาสายสี่สีเลย
ใช่ใช่
เลือกเลยว่าสีไหนเป็นของใครต่อไปเราจะได้จำได้
ได้แป๊บนึง Ripple สีนี้ แล้วก็อันนี้เป็นคริปโต
อันนี้ต้องคริปโตสีสีนี้ไม่ได้ Ripple ต้องสีสี
ไม่ได้มีสีนี้สีส้ม
นี่ Ripple อันนี้
แต่ Ripple จริงๆมันต้องสีน้ำเงินนะ
ก็นี่เขาก็ตั้งให้ Ripple อันนี้ไงตอนแรกแต่เบฟบอกว่าไม่เอา
โซล่าแปลว่าท้องฟ้านะเบฟเบฟไม่เอาสีฟ้าให้โซล่าเหรอ
เอานี้โซล่าริปเปิลเบทิสอันนี้แล้วกัน
โซล่า อันนี้ของใคร
เบทิส
ทำไมต้องเป็นสีนี้ทำไม Ripple ไม่ได้
ก็หนูชอบสีนี้
อ่ะงั้นอันนี้คริปโตสีเหลืองสีทองทอง
ใช่ คือจริงๆชอบสองสีเลยแหละ
ไม่อันนี้คริปโตก่อน
อันคริปโต
Beatrice คริปโตโซล่าแปลว่าท้องฟ้า
โซล่า อ่ะฮะ
ส่วนอันนี้ Ripple
ริปเปิลค่ะโอเค
สีชมพู
หยิบออกมาเลย
โอเคต่อไปนี้เราจะจำได้แล้ว
หนูจำได้อยู่แล้วแต่เบฟแบบหมาสี่เดือนแล้วยังจำไม่ได้เลย
จำได้ Ripple ตัวเดียวจำได้ Ripple ตัวเดียว
จำได้ Ripple ตัวเดียว
อ่ะไปโซล่าก่อนเลยดีกว่า มาคริปโตเราหนุ่มหนุ่มดอกริปเปิลยังไม่ถึงคิวแป๊บนึงนะ ปุ๊บปุ๊บริปเปิลค่ะไปถึงคิว Ripple ละ อยากลงจัดเลยตัวเนี้ย Beatrice ยังไม่เล่นไม่ต้องกลัวจะไปอยู่กับเพื่อนเหรอ หนูได้ยังไงเนี่ย โอเค พร้อมแล้วค่ะ อยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆค่ะก็เดี๋ยวจะถามพี่เขาว่าวิธีการอาบน้ำหมาเนี่ยเป็นยังไง นี่ก็คือครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่ได้อาบน้ำหมาจริงๆ อันนี้คือเราจะต้องอาบเป็นทีละตัวหรือว่าพร้อมกันเลย
อันนี้อาบทีละตัวค่ะ
งั้นเราก็ต้องหยิบสามตัวลงมาก่อน อยากรู้ว่าการอาบน้ำหมาครั้งแรกเนี่ยค่ะ เราหรือหมาเด็กเราจะต้องใช้แชมพูอะไรแบบต่างจากหมาโตหรือว่ากับการที่ไม่ได้เป็นครั้งแรกแล้วอย่างเงี้ยค่ะยังไงบ้าง
ค่ะ หมาเด็กอะค่ะส่วนมากจะแชมพูที่ใช้กันจะเป็นแชมพูอ่อนโยนนะคะ
เป็นสูตรอ่อนโยน
ใช่ค่ะเพราะว่าน้องก็จะเป็น
หมาเด็กใช่ไหม
ค่ะจะมีผิวที่บอบบางกว่าหมาโตค่ะ ก็จะใช้เป็นแชมพูที่อ่อนโยนกว่าค่ะ
อย่างนี้เราต้องตัดขนด้วยไหมคะ หรือแปรงขนอะไรเงี้ย เด็กเท่านี้ควรจะทำไหม
ต้องแปรงค่ะก็คือเราจะฝึกเขาตั้งแต่เด็กๆเลยพอเวลาเขาโตขึ้นมา
เขาจะไม่เกลียดใช่ไหม
ใช่ค่ะจะไม่เกรียงจะไม่กลัวหวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางตัวจะเป็นใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าแบบมาอยู่ดีมาฝึกตอนโตมาแปรงขนมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วแบบเขาจะไม่ชอบเขาจะเกลียดใช่ไหม อันนี้ก็คือถ้าฝึกเขาไปเขาก็จะไม่มีปัญหา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ดูดูดูทำอะไรกัน <laughs> ดูงั้นเรามาเริ่มอาบน้ำกันเลยดีกว่าค่ะ เราต้องเอาเข้าในคอ
ใช่ค่ะเพราะกันน้องกระโดดออกมาจากอ่าง
อ๋อ แล้วก็ห้ามห้ามหนีไปไหน อ๋อต้องปรับเป็นอ่อนถ้าเกิดว่าตรงหน้า
ใช่ เดี๋ยวน้องจะ
อุณหภูมิน้ำก็ต้องอุ่นอุ่นหน่อยใช่ไหมคะใช่ ใส่แชมพูไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะซักไม่ใช่ <laughs> เรากำลังจะอาบน้ำให้น้องเดี๋ยวช่วยอาบนะคะ เบียทิส
อย่ากัดรองเท้าเขาสิ
หนูโอเคไหมคะเบียทิสเบียทิสนั่งนิ่งเลยนะ <laughs> นั่งนิ่งเลยปกติคือนางซ่ามากนางจะไม่มีทางที่จะอยู่นิ่งขนาดนี้นี่ตั้งแต่คือนางโตมานี่คือนิ่งที่สุดในชีวิต กลัวเหรอ แบบนี้คือเขากลัวใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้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 โดนขังเลยดื้อนักนะขั้นตอนนี้คือจะต้องให้พี่เขาจับนะคะเพราะมันต้องล็อกคอแล้วมันไม่มีมันต้องใช้เป็นแบบไดไอออกมาจากจากท่อนั่นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาช่วยพี่เขาแปรงขนอีกทีหนึ่ง โอเคค่ะเบียทิสก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะขอดมหน่อยสิไหน หอมไหมตัดขนด้วย วันนี้ได้นอนบนเตียงด้วยกันแล้ว <laughs> โอเคค่ะเรามาเอาตัวต่อไปไปอาบน้ำดีกว่านั่งลงคริปโตนั่งลงนะโอ้ยลื่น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 ใจเย็นๆใจเย็นๆ ให้ความร่วมมือดีอยู่นะ ชอบน่าจะชอบต่างจากเบียทิสนะตัวนี้ก็จะเป็นคนเรียบร้อย นี่คริปโตก็กำลังเป่าขนอยู่นะคะตัวนี้ก็ดูขาสั่นแต่ว่าไม่ค่อยกลัวเท่าเบียทิสเบียทิสจะแบบกระโดดเลยอ่ะนี่ยังแบบให้ความร่วมมือแล้วก็เช็ดไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะแห้งเช็ดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมีการแปรงขนต่อด้วยจากนี้นะคะไม่กลัวไม่กลัวอันนี้เก่งสุดแล้วเนี่ย หอมแล้ว คริปโตอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หอมมากๆเลย แล้วก็เรียบร้อยที่สุดเลย เรียบร้อยกับเบียร์ทิสมาก นี่คือนั่งนิ่งให้พี่เขาทำง่ายได้ เวลาก็จะเสร็จเร็วอะต่อไปเลยค่ะ เราจะไปอาบน้ำตัวที่สามนะคะ มาเริ่มอาบน้ำโซระกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวที่สามแล้ว น้อง มาอ่า อันนี้คือนิ่งสุดเลยบ้านนิ่งกว่าคริปโตอีกอะ ชึบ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 นั่งลงนั่งลงนั่งลงไอ้ good girl เป็นไงนี่โอ้โหอันนี้คือเรียบง่ายมาก หนาวไหมคะ พอเป็นพนักงานอาบน้ำหมาได้บ้างไหม <laughs> มาสมัครงานที่นี่เลยดีกว่า ถึงตัวสุดท้ายแล้วเหนื่อยมากจริงๆวันนี้ ก็มา Ripple นะคะ มาดูซิว่าจะดื้อเหมือนตัวอื่นๆไหม ตัวนี้เรียบร้อยที่สุดแล้วนะ จริงๆเรานิสัยเขาอะมา มานี่เลย นั่งลง นั่งลงค่ะ นั่งลง Ripple นั่งลง อ่า เก่งมาก นั่งลง เดินไปหากล้องทำไมล่ะ เดี๋ยวเปียก เห็นไหมเออยืนให้เกาก็ง่ายอยู่นะ ฟินไหมคะ ฟินไหมคะ Ripple ก็ได้อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ มาตอนนี้ถึงตอนเช็ดตัว โอเคค่ะ ต่อไปเราจะส่งมอบให้พี่เขาไปเป่าแล้วก็ตัดขนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาจุ๊บ จะมาหอมมาดมหน่อยว่าหอมขนาดไหน เราต้องเอาที่แปรงขนสองอันแบ่งกันใช้นะตัวละสองตัว
วัดวัดวัดดิวัดความยาวดิ เออ อ่ะ มาอีก
อ่ะนี่ใส่ตะกร้าก่อนนะ
อืม
Versace ด้วยนะ
อ๋อ ใส่บนซันเช่เลย
ชอบแบบเนี้ยมันน่ารักอ่ะ เราก็แบบไอ้นี่ได้ด้วย ติดไอ้นี่ได้เลยเชือก เดี๋ยวต้องซื้อที่นอนไปให้เขาด้วยเพราะว่าต้องอันนั้นมันเน่าแล้วที่ว่าใส่ยังไง ใส่ไม่เป็น ทำอะไร
อย่าอัดทำอะไรทำเลย เออ นั่นแหละ แบบนั้นแหละ ฟลามิงโก้
อะ
หนูนอนซิหนูลองนอนซิ เออ คนนอนได้หมาก็นอนได้
ได้
เอาอีกไหม
ไม่ปัญหาครบแล้ว เดี๋ยวบานปลายเกินไป เดี๋ยวเราจะไปที่แคชเชียร์กันนะคะไปดูว่าเราซื้อของไปเท่าไหร่
ยกเลยค่ะแม่
แต่ก็ไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าไม่กี่ชิ้นเอาสิ่งที่จำเป็นพอ ไป
จำเป็นเนาะจำเป็นมาก
อ่ะ ลอง test ดูดิ
มาไม่นอนเลย
นุ่มไหม นุ่มไหม
ไม่นอนเลย โอเค เรียบร้อย Ripple ออกมาแล้วหอมมากนี่ตัดขนไปแล้วด้วย น่ารักสุดๆน่ารักมากๆเลยอะ หลงเลยอะวันนี้เรียบร้อยด้วยนะดูนั่งดูนั่งกลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปฟัดเหวี่ยงกันบนเตียงดีกว่าปะเดี๋ยวใส่สายจูงที่เพิ่งซื้อมาใหม่เดินขึ้นรถกันโอเคโอเค
มาใส่สแนลก่อน
เขานางคงอึดอัดแต่ยังไม่ได้ผ่อนคลายเลย
มันยาวไปมันยาวไปนน
มันมีหลายรูนะมีเยอะไปหมดเลยนี่ยังไม่ยาวไปพอดี
มันเลื่อนเข้าได้อีก นอนเลยทีนี้
ให้โซล่าไหมเนี่ยดูจิใช่ไม่ไปกับเพื่อนอยู่ที่นี่โซล่าก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตัดขนเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรากำลังจะใส่ปลอกคอแล้วก็จะจูงขึ้นรถกันนะคะนี่คือตัวสุดท้ายเลยที่อาบน้ำเสร็จนั่งนิ่งใช่ไหมแบบ แต่หอมมากเลยนะหอมมากเลย อ๋อหยุดหยุดหยุดเพิ่งไปเล่นกับเขา มันจะเสร็จแล้ว
ราคามันไม่เท่ากันใช่ไหมคุณแม่
โอเคค่ะเรียบร้อย มาใส่จูงใส่จูงที่อยู่ในตะกร้าค่ะโอเค
หนูชื่ออะไร
โซล่าเรียบร้อยไป
หนูชื่ออะไร
อันนั้นชื่ออะไร
หนูชื่ออะไรสีส้มอ่ะ
เบียร์ทิสเปล่าเบียร์ทิสโอเคเพราะว่าตัดขนมา
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว
อย่าอย่าไปตรงนั้นกันนะ ลากมาลากมา ไปกลับบ้านเร็ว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 กลับบ้านเร็วเดินบนถนนครั้งแรกของพวกเขาเลยนะคะเนี่ยไป ต้องลากเลยยอมไหมเนี่ยไม่ยอม รถพันตัวไปหมดแล้ว
ให้โดโบขึ้นก่อนไหม
ดูพี่ค่ะ ต้องอุ้มขึ้นรถนะคะเราจูงขึ้นไม่สำเร็จเพราะว่า ยังเดินขึ้นบันไดไม่เป็น
อันนี้เรา จับสายด้วยนนท์เดี๋ยวเขาวิ่งลงไป
มานี่มา
กลัวไง
ไม่ได้นั่งตะกร้าแล้วเป็นยังไงบ้างอ๋อเหนื่อยมากคือใช้เวลามากกว่า สามสี่ ชั่วโมงเหนื่อยมากแล้วแต่ละคนคือแบบไม่ยอมขึ้นรถแบบกว่าจะใส่ปลอกคอกว่าจะใส่สายจูงกว่าจะอะไร ยากลำบากมาก คือต่อไปรู้แล้วแหละคงคงไม่ได้มาด้วยแล้ว <laughs> คงไม่ได้พามาเองแล้วจะไม่อาสาอาบน้ำให้อีกแล้วไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากแต่ว่าวิธีกับไปอาบน้ำที่บ้านก็ไม่ยากจากที่ดูวันนี้นะคะก็สามารถอาบเองได้แต่ต้องอาบทีละตัว <laughs> แสบมากอาบทีเดียวพร้อมกันสี่ตัวไม่ไหวอะค่ะสนุกค่ะวันนี้